หงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเพิ่งลงสนามทำศึกแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดของพวกเขา โดยทางเยอร์เก้นคล็อปป์ยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นทางคีวินคิเรเฮอร์นายด่านมือสองประจำทีมของเราลงเฝ้าเสาในเกมนี้ หลังจากทางอาริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ แผงแนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสก่อนหน้าทางอิบราฮิมาโคนาเต้ลงสนามมาเป็นตัวจริงจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดในตำแหน่งคู่ปักกหลังตัวกลาง แบ็กซ้ายเป็นหน้าที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สัน ส่วนแบ็กขวาเป็นทางคอร์นอร์แบดลีย์ที่ได้ทำหน้าที่แทนที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ แผงมิดฟิลด์สามคนใช้ทางวัตรุเอนโดทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์โดยมีทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลคอยปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม ด้านสามประสานแนวรุกก็ส่งทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เรามีอยู่ในเวลานี้ลงสนามโดยพร้อมเพรียงกัน ไม่ว่าจะเป็นทางหลุยส์ดีอาร์สและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่คอยปั่นป่วนอยู่ที่บริเวณริมเส้น โดยทิ้งทางดาวินนูนเยสเป็นศูนย์หน้าค้ำอยู่ที่ตรงกลาง ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง เอริกเทนฮากก็วางหมากมาระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มารับมือทีมของเรา โดยใช้ทางอังเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูในเกมนี้ คู่ปักหลังตัวกลางใช้ทางวิลลี่คลัมบราร่าปักหลังดาวรุ่งจับคู่กับทางแฮร์รี่แม็กควายขนาบข้างด้วยทางเดียโกดาโรเป็นแบ็กซ้ายและอารอนวานบิซาก้าประจำการเป็นแบ็กขวา แผงมิดฟิลด์ใช้ทางคอบบี้ไมนูกับคาเซมิโลเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางคอยตัดเกม โดยมีสามประสานอย่างทางบรูโน่แฟร์นันเดส มาคัตแรดฟอร์ด และอเลฮันโดกานาโชคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างทางราสมุสฮอยลุน เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้น มันก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลของเราที่พลังประตูออกนำไปได้ก่อน จากจังหวะลูกเตะมุมทางฝั่งขวา แม็กอลิสเตอร์เป็นคนรับหน้าที่เปิดลูกนี้เข้ามา มาที่จุดนัดพบให้กับทางนูนเยส วิ่งมาโขกสะบัดไปที่เสาไกล ก่อนที่จะเป็นทางดีอาร์สที่วิ่งสอดตัวขึ้นมาแบบไม่มีตัวประกบ ทิ้งตัวยิงเข้าประตูไปสุกก้นตะข่าย ส่งให้ลิเวอร์พูลของเราออกนำไปก่อนแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในช่วงที่เหลือของการแข่งขันครึ่งเวลาแรกทีมของเราก็มีโอกาสจะส่องประตูอีกหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ทำประตูเพิ่มไม่ได้ทำให้จบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปลิเวอร์พูลยังคงนำหน้าทีมเจ้าบ้านอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทว่าเมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังมันก็กลายมาเป็นฝั่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงตามตีเสมอได้สำเร็จ จากความผิดพลาดของเกมรับของทีมเราเองในจังหวะที่ทางจอเรลคอนซาอยู่ที่กลางสนามพยายามจะมองหาเพื่อนร่วมทีมแล้ววนไปวนมาก่อนจะตัดสินใจจ่ายบอลให้กับทางฟานไดแต่ลูกจ่ายของเขานั้นสั้นเกินไปเยอะเลยโดนทางบรูโน่แฟร์นันเดสฉกบอลได้ก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นทางคีวินคิลเฮอร์ออกมาจากเส้นประตูค่อนข้างจะไกลทำให้บรูโน่ตัดสินใจยิงไกลจากวงกลมกลางสนามทันทีแล้วบอลก็ข้ามหัวทางคิลเฮอร์เข้าไปซุกอยู่ที่ก้นตะข่ายทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่เกมของพวกเขาได้สกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นมันก็กลายมาเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลของเราเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมายิงพลิกขึ้นนำได้สำเร็จจากจังหวะที่เริ่มต้นจากกลางสนามพวกเขาส่งบอลออกไปทางด้านซ้ายให้กับทางกานาโชก่อนจะส่งต่อให้กับวานบิซากาที่สอดขึ้นมาด้านหลังไปถึงกรอบเขตโทษและจ่ายกลับเข้ามาตรงกลางให้กับทางไมนูจับบอลและพลิกยิงโค้งๆบอลเสียบเสาไกลเข้าไปแบบหมดจดสกอร์พลิกกลายมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้ว แม้กระนั้นก่อนหมดเวลาเพียงแค่หกนาทีลิเวอร์พูลของเราก็กลับมาตามตีเสมอได้อีกครั้งจากจังหวะที่ทางฮาวิเอนเลียตเลี้ยงบอลตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นวานบิซาก้าที่พยายามจะตามเข้ามาสกัดแต่ไม่โดนบอลเลยกลายมาเป็นการเสียบโดนเข้ากับทางเอนเลียตแบบจังๆล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินจึงไม่มีทางเลือกต้องชี้และเป่าเป็นลูกจุดโทษให้กับทางทีมเยือน นั่นทำให้ทางซาร่าเป็นคนรับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาดลิเวอร์พูลของเราจึงไล่ตามตีเสมอได้อีกครั้งเป็นสองประตูต่อสอง ในช่วงเวลาที่เหลือของเกมทั้งสองฝ่ายต่างก็มีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จทำให้จบเกมทั้งสองทีมเสมอกันไปสองประตูต่อสองแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนโดยที่ทางลิเวอร์พูลของเรามีแต้มเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแต่เป็นรองในเรื่องของประตูได้เสียและยังคงนำหน้าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่หนึ่งคะแนนด้วยกัน ทีนี้เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถิติที่น่าสนใจหลังเกมกับหนึ่งในนักเตะที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในการแข่งขันเกมนี้ นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมที่เจ้าตัวมีโอกาสจะทำประตูให้ทีมของเราพลิกคว้าชัยชนะได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนที่ลิเวอร์พูลของเราพยายามเดินหน้ากดดันอย่างหนักก่อนที่จะได้ลูกครอสไปที่เสาไกลให้กับทางโรเบอร์สันโหม่งตั้งกลับเข้ามาที่ตรงกลางดีอาร์สวิ่งสอดขึ้นมาทิ้งตัวยิงในกรอบหกหลาแต่เขากลับส่งบอลข้ามคานไปเสียอย่างนั้นเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่น่าเสียดายอย่างที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าจังหวะดังกล่าวนั้นทำให้ทางดีอาร์สถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแฟนบอลของทีมเราเองในสื่อสังคมออนไลน์ที่ก็พยายามตั้งแง่กับตัวเขามาช่วงก่อนหน้านี้แล้ว อย่างไรก็ตามทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงตัวเลขในเชิงสถิติที่น่าสนใจว่าดีอาร์สมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทีมของเราไปมากถึงสิบลูกในช่วงสิบห้าเกมหลังสุด โดยนั่นแบ่งเป็นการยิงประตูเองไปเจ็ดลูกและแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาไปอีกสามลูกโดยที่ในจำนวนสิบห้าเกมดังกล่าวนั้นเขาได้เป็นตัวจริงไปสิบสามนัดจึงเรียกได้ว่าผลงานของเขานั้นไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่มีใครหลายคนคิดกันเลย ดังนั้นหากเราจะบอกว่าการจบสกอร์ของเขายังไม่ดีพอหรือไม่ได้มีประโยชน์กับทีมก็คงจะเป็นการกล่าวหาที่อาจจะไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงมากนัก ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งคนที่เคยเป็นขวัญใจแฟนบอลตอนที่เขาย้ายมาร่วมทีมของเราใหม่ๆนั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีซึ่งลิเวอร์พูลของเรายอมทุ่มเงินในระดับหกสิบล้านปอนด์ไปฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในตอนแรกที่เขามาอยู่กับทีมของเราเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเปรียงปร้างจนมีกูรูบางท่านยกเขาไปเปรียบเทียบกับทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเราเลยด้วยซ้ำแต่จากนั้นผลงานของเจ้าตัวก็เริ่ม drop ลงมาตามลำดับจนแม้กระทั่งตัวของเขาเองก็ยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงหลังนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในผลการแข่งขันที่ดีที่สุดอย่างที่เจ้าตัวคาดหวังเอาไว้ แม้กระนั้นนั่นก็ไม่ใช่ผลงานของเขาในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากสถิติหลังเกมก็ได้โชว์ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมของเราได้มากที่สุดถึงสี่ครั้งซึ่งนั่นก็สูงที่สุดภายในทีมของเราและมากกว่านักเตะทุกคนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนนี้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อเขาทำผลงานได้ดีเราก็จำเป็นที่ต้องยกเครดิตให้กับเขาในการแข่งขันเกมนี้ด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งข่าวของวันนี้กับเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับแนวรุกของทีมเราซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง หลังจากประตูที่เขาทำได้ในเกมเมื่อค่ำคืนนี้แม้ว่ามันจะมาจากลูกจุดโทษแต่เจ้าตัวก็ยังได้ทำลายอีกสองสถิติที่น่าสนใจให้กับทีมของเราขึ้นมาอีกแล้วครับท่าน หลังจากเขาได้กลายมาเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่บุกมายิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถึง สี่ เกมติดต่อกัน หลังก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีนักเตะคนไหนไม่ว่าจากจะสโมสรใดทั้งนั้นที่ทำสถิติดังกล่าวนี้ได้ กับอีกหนึ่งสถิติก็คือการกลายมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของนักเตะที่บุกมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและทำประตูได้มากที่สุดสำหรับการแข่งขันนับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกอีกด้วย นั่นเป็นเครื่องตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าซาร่านี่แหละคือของแสลงของทางเรดเดวิลอย่างแท้จริงและในมุมมองของเขาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเหมือนกับของกรุบกรอบที่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขามาเผชิญหน้ากันเจ้าตัวก็มักจะสามารถทำประตูได้อยู่เสมอ นอกจากนี้หนึ่งประตูที่เขาทำได้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายังทำให้ซาร่ายิงประตูในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้รวมไปแล้วทั้งสิ้น สิบเจ็ด ลูกขึ้นมามีลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้โดยเป็นรองเพียงแค่ทางเออร์ริง บราวฮาแลนด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สองลูกที่กดไปทั้งสิ้น สิบเก้า ประตูและตามหลังโอลลี่วัตกินส์ยอดดาวยิงของทางแอสตันวิลล่าอยู่หนึ่งลูกเท่านั้นหลังจากเขาทำไปแล้ว สิบแปด ประตูด้วยกันเรียกได้ว่าการลุ้นดาวซัลโวก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ